อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะการแสดงนี้เป็นการแสดง ของชั้นปีชั้น หอที่สี่ค่ะซึ่งการชั้นสี่ค่ะซึ่งการแสดงนี้เป็นการแสดงที่สุดท้ายอย่าเพิ่งหลับกันนะคะ ค่ะสำหรับการแสดงนี้จะเป็นการแสดงประสานเสียงซึ่งสุดจะตบท้ายด้วย เพลงต้อนรับอาเซียนเป็นภาษาอาหรับค่ะ ค่ะเพื่อนๆอยากจะรับชม โปรดรับชมหน้าบัตรนาวค่ะ
Masuk eh pandai dah. Comel dia tu belakang tu. Dah ada sana.
Jadi dia kasut muka
สาวสาว
Kena tunggu. Oh, dia ini ini
ค่ะ